อ่า
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาสัมมาสัมภาษณ์นะครับ ผู้มีความสำเร็จเรื่องการใส่ปุ๋ย เทอร์โบไทโอแมกนะครับ ซึ่งเป็นปุ๋ยสูตรน้ำนะครับ ปุ๋ยนี้ก็เป็นปุ๋ยที่เพิ่มผลผลิตนะครับก็เพิ่มแป้งเพิ่มน้ำเพิ่มน้ำยางวันนี้สำหรับ ป้าก็เพิ่มใส่ทั้งนาข้าวนะครับนาข้าวหนึ่งหนึ่งฝาต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ แต่ถ้าเป็น ยางพารานะครับยางพาราป้าเพิ่นก็ใส่สี่ฝาต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ
แล้วก็ผสมกับยี่สิบยี่สิบไง ผสมยี่สิบยี่สิบก็สี่ช้อน
ผสมกัน สี่ช้อนด้วย
จ้า
ยี่สิบปุ๋ยสี่ยี่สิบยี่สิบสี่ช้อน
สี่ช้อนแล้วก็อันนี้ก็สี่ฝา
อันนี้ก็สี่ฝานะครับอืม
จ้า
แล้วก็ฉีดใส่ลำต้น
จ้า
ใส่ลำต้นใส่ใบอย่างนี้เนาะ
จ้า
อ่า
ถ้าเป็นยางเล็กก็
ฉีดหมดเลย
ทั้งยอดทั้งต้น
ทั้งยอดทั้งต้น
ทั้งล่าง
ถ้ายังยัง
ถ้ายางใหญ่ก็มันไม่ไม่ถึงไงมันสูง
อ๋อ
ระหว่างเอาระหว่าง
จริงๆแล้วว่าป้าต้องการแบบแกลลอนเล็กกี่กระปุกนะวันนี้นะ
เจ็ด
เจ็ดเนาะได้แค่สี่เนาะวันนี้เนาะ
จ้า
เดี๋ยวผมจะสั่งมาเพิ่มนะครับเพราะว่าที่สำนักงานตอนนี้มีมีแค่สี่ก็เอามาแค่นี้
ลูกค้าต้องการมากๆอยากจะเอาไปสีด
อ๋อเดี๋ยวผมจะสั่งมาสักสิบเนาะ ก็ได้เนาะก็ไม่เป็นไรหรอกเราก็ทยอยเอาบอกให้เขาเอามาเยอะหน่อยเพราะเขาก็เอามาน้อยเพราะว่า การใส่ปุ๋ยก็แล้วแต่ช่วงเนาะ
จ้า
ป้าใส่แล้วรู้สึกชอบยังไงบ้าง
น้ำยางไหลทำให้หน้านิ่มเลย เบิกยางหนา
น้ำยาง เบิกยางหนาน้ำยางไหลดี
จ้า
เออหน้านิ่มเนาะ
จ้ากรีดง่าย
กรีดง่ายอือฮึ
ที่หน้าแตกก็ดี
ที่หน้าแตกก็ก็หายด้วย
สีใส จ้า
อ่าฮะ ที่หน้าแตกต้นแตกก็หายด้วย
จ้า
อ๋อ คือปุ๋ยมันครบเนาะ
จ้า
เออมันเป็นปุ๋ยปุ๋ยนี้เป็นปุ๋ยซัลเฟอร์นะครับปุ๋ยไทโอแมกนะครับส่วนปุ๋ยยี่สิบ ยี่สิบก็อ่ามันก็จะคล้ายปุ๋ยสิบห้า สิบห้าแต่ว่าอ่ามันจะมีวิตามินต่างๆที่มีประโยชน์กับพืชเยอะกว่า ก็เลยเป็นสูตรยี่สิบ ยี่สิบนะครับ ก็นะครับราคานะครับราคาก็ อ่าอยู่ที่ อ่าลิตรละ นะครับลิตรละสามร้อยสิบสองบาทนะครับ แล้วก็ถ้าปุ๋ยยี่สิบ ยี่สิบก็ ราคาเดียวกันก็คืออยู่ที่กิโลละสามร้อยสิบสองบาท อืมเนาะ ก็คุณป้าฉีดตอนไหนนี่หรือฉีดได้ตลอดเวลา
ตอนเช้าตอนเย็น
เออจริงๆแล้วฉีดได้ตลอดเวลานั่นแหละอืม
จ้า
ก็ฉีดเลยนะครับถ้าว่างตอนไหนก็ฉีดฉีดทุกเจ็ดวันใช่ไหม
เจ็ดวันสี่เจ็ดวันสี่ ว่า
อ๋อ
ถ้าเกินไปก็ไม่เกินสี่
อ๋อ
แต่เวลา
แล้วฉีดกี่ครั้งถึงจะโอเค
โอ้เนาะ ถ้ายางดูอยู่กับต้นยางถ้ายางหน้าแตกหน้าตายอย่างนี้ก็ ฉีดบ่อย
อ๋อหน้าแตกหน้าตาก็ฉีดบ่อยฉีดไปเรื่อยๆ
จ้า
อ๋อแต่ถ้า ถ้ายางมันออกดีแล้ว
ถ้า ต้นยางเราสวยกลม
อืมก็ ฉีดสองสามครั้งก็โอเค
จ้า
อ๋อ แล้วสบู่นี่ล่ะ สบู่หัวไชเท้าล่ะ ดียังไง เอาซื้อไปให้ใคร
ทำให้หน้าขาวเนียน
ทำให้หน้าขาวเนียนเนาะ
จ้า
อ๋อ เห็นไหมครับ แม้แต่ แม้แต่เราที่ ครับมาทำกำลังกำลังถ่ายวิดีโอไลฟ์สดอยู่ เออ ถ่ายป้าเจริญเด้ออย่าลืมไปดูที่ ช่องพุทธคุณพุทธสุขภาพดีทีวีนะครับ ก็จะออกช่องโน้นนะครับ ก็วันนี้ก็มาถ่ายทอดเรื่องปุ๋ยเทอร์โบไทโอแม็กนะครับ ผมใส่ข้าวก็ดีเหมือนกันนะ ผมใส่ฝาหนึ่ง ก็แล้วก็ปุ๋ยยี่สิบยี่สิบอยู่ อ่าสี่ช้อนผมใส่ เออแล้วก็ข้าวก็ รวงดีเขียวนะครับ
ลงยาว
ใครใครที่มีปัญหาเรื่องข้าวเหลืองเนี่ยสีดเลยครับ ไม่เหลืองครับผม
ถูก
เออ มันจะไม่เหลือง
ของป้าก็ลงยาว
เออ
มีคนมาเห็นเขาบอกว่าใส่อะไร ป้าก็เลยบอกว่าสีปุ๋ยกิฟฟรี
ที่ปุ๋ยกิฟฟรีนใช่ มันต้องใช้เอง อะไรที่เราใช้เองว่าจะขายได้
ถูก
อ่า ก็วันนี้ก็ได้ถ่ายทอดเนาะ
แล้วก็เขาบอกว่าเป็นยังไงร่างกายถึงแข็งแรงป้าก็บอกว่ากินอาหารเสริมของกิฟฟรีน
กินอาหารเสริมของกิฟฟรีนเนาะ
จ้า
เราต้องดูแลตัวเองอยู่เสมอนะครับ อย่างปุ๋ยนี่ก็ที่เราต้องใส่ให้พืชก็เพราะว่าพืชก็ต้องการการดูแล นี่คืออาหารของพืชนะครับ คือปุ๋ยปุ๋ยซัลเฟอร์นะตัวนี้ครับ แล้วก็ปุ๋ยยี่สิบยี่สิบก็คือปุ๋ยที่ คล้ายๆว่าเป็นทั้งปุ๋ยเป็นทั้งอาหารและวิตามินรวมของปุ๋ยคือตัวนั้นนะเออมันก็เลยใส่แล้วแม้แต่ต้นแตกก็หายเนาะ
จ้า
เออ แล้วก็แม้แต่คนเรานะครับ คนเราก็ถ้าถ้าทานอาหารเสริมบ้างร่างกายก็จะแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่ป่วยทำงานได้ ปีนี้ป้าอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
โอ้เยอะ
หกสิบ
<laughs> ถูก
อ๋อหกสิบหรือหกสิบเอ็ดไม่รู้
ถึงแปดธันวาคมหกสิบเอ็ดเต็ม
หกสิบได้เงินหรือยัง
ได้แล้ว
ได้แล้วเนาะอ๋อ
หกสิบเขาก็ให้แล้ว
ครับ อืม คุณป้าแข็งแรงมากนะครับ อายุหกสิบนึงกินอย่างสบายนะครับ กินอย่างสบาย เกี่ยวข้าวสบายนะครับ ฉีดเองด้วยบ่
สีดเอง
อ๋อนะครับ
บางทีก็ลูกชายสีดเปลี่ยนผัก
แข็งแรงมากนะครับ
ถ้าแม่ไม่ได้ไปก็ลูกสีด
อืม ใครๆก็เลยอยากใช้ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาไม่ครบก็ส่งให้ก่อนเนาะ
จ้า
โอเค โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับที่เผยแพร่นะครับ เราว่าก็เดี๋ยวผมจะส่งให้ป้าดู แล้วก็ป้าก็ส่งรูปตัวเองไปให้เพื่อนๆดูนะครับ อ่า มันก็จะได้ขายดีทั้งอาหารเสริมแล้วก็ปุ๋ยนะครับ นี่คือการแชร์ประสบการณ์ของผู้ที่ประสบความสำเร็จใส่เลยครับ ไม่ผิดหวังหรอกครับ ใส่ปุ๋ย คือปุ๋ยตัวนี้ผมใช้ผมใส่เองมานานแล้วก่อนที่ป้าจะใช้นะครับ คือถ้าใครเห็นในคลิปของผมที่ที่ผมใส่ข้าวใส่อะไรเนี่ย ผมใส่มาหลายปีแล้ว
ถูก
เออ แล้วก็สวนยางผมก็ใส่มาหลายปีแล้วนะครับ ก็ไม่ใช่ของใหม่อะไร ผมมั่นใจอยู่แล้วว่ามันมันเป็นปุ๋ยที่ดีนะครับ แล้วก็ไม่สามารถหาได้ในท้องตลาดเพราะเป็นปุ๋ยซัลเฟอร์ อืม
ยางยางป้าปลูก อ่าวันที่สิบสี่พฤษภา
อืม
ใครๆก็ บอกว่าใส่อะไรถึงสวย
สวยมากเลยใช่ไหม
จ้า
เดี๋ยววันหลังจะไปถ่ายสวนยางด้วย
จ้า
อ่า
แล้วก็สวนนี้ก็สวย
ใกล้ไหมสวนยางป้า
ไม่ ริมริมบ้าน
อยู่ริมบ้านเนาะ
สวนใหญ่สวนเล็กอยู่ที่บ้านลุงแจง
อ๋อ โอเคป้าเขาปลูกยางเยอะ ก็ปลูกแล้วก็มีสวนเล็กได้กี่ปีแล้ว
ยังเพิ่งพฤษภา
อืมแต่มันสวย
จ้า
อ๋อ
เพิ่งโตแล้วเพิ่งประมาณสองสามเมตรได้
อืมพุ่งเลยนะสองสามเมตรดูว่าพุ่งนะ
จ้า
เออ ป้าก็ฉีดบ่อยๆเพราะว่าปุ๋ยทางใบมันฉีด
เจ็ดวันฉีดเจ็ดวันยังเล็กเจ็ดวันฉีดเจ็ดวัน
ปุ๋ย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 เขาเรียกว่าปุ๋ยทางใบเนี่ยมันฉีดได้ตลอดเวลาเพราะว่ามันไม่ต้องใช้น้ำ
ถูก
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องรอให้ให้ถูกรากมัน
ยอดขึ้นตลอดยอด
เออยอดขึ้นตลอดเลยเราไม่ต้องว่าเออเลือกเลือกว่าฤดูฝนถึงจะใส่ได้ถ้าเป็นปุ๋ยทางดินเราต้องเลือกใส่ตอนดินชุ่ม
ถูก
ถ้าดินแห้งมันก็จะไม่กินปุ๋ย ครับ ถ้าบางทีดินแห้งมากปุ๋ยก็หายไปกับแสงแดดที่เลีย แต่ถ้าเราใส่ปุ๋ยทางใบมันก็ อ่ามันก็กินได้ตลอดเวลายิ่งถ้ามันมีน้ำค้างนี่ สี่โมงเย็นนะครับปากใบก็จะเปิดนะครับแล้วก็เปิดกินทั้งคืนก็จนกว่าแสงแดดเข้มๆประมาณเก้าโมงสิบโมง มันปากใบของพืชจะปิดอีกครั้งหนึ่ง ถ้าร้อนทำไมปากใบมันปิดเพราะว่า อ่าพืชมันถ้ามันเปิดตลอดเวลาน้ำในต้นมันจะระเหยใบมันจะเหี่ยว ถ้ามันก็มีลักษณะสิ่งมีชีวิตแล้วเอาตัวรอดเมื่ออากาศร้อนมากมันก็ปิดปากใบไว้เมื่ออากาศเย็นมามันก็เปิดปากใบ เพื่อรับ
แต่ฉีดเป็นตอนเย็นดีกว่าเนาะ
ฉีดได้ตลอดเวลา ก็มันฉีดมันติดไว้พอ พออ่าพอพอมันพอมันมันเปิดปากมันก็กินได้เลย
ตอนเช้าก็ฉีดได้
อ่าแต่จริงๆถ้าเหมาะสมก็คือฉีดตอนเย็นดีที่สุดแต่บางทีเราไม่มีเวลา อย่างผมนะถ้าจะไปฉีดข้าวตอนเย็นอย่างเดียวผมโอ้ยตายฉีดได้นิดเดียวเองมันก็ไม่เสร็จสักที ผมก็ใส่ทั้งวันเลยรีบฉีดรีบเสร็จก็ไม่เป็นไร
ถ้าสวนยางป้าก็ทั้งวันเหมือนกันถ้าไม่เสร็จก็ไม่
เพราะว่า เออต้องรีบฉีดให้เสร็จนะครับว่ามันก็ติดใบนั่นแหละพอมันเปิดใบน้ำค้างออกมามันก็กินปุ๋ย
เพราะว่าสวนยางมันล่มเนาะ
แต่ถ้าใครสามารถเลือกได้นะครับเลือกได้ก็คือเวลาสี่โมงเย็นจนถึงค่ำคืนทั้งคืนอ่ะฉีดได้ตลอดเวลาเพราะว่าปากใบมันเปิดแล้วก็น้ำหมอกลงพอน้ำหมอกลงมันเปิดปากใบมันกินน้ำหมอก อืม ก็คลิปนี้ก็ขอได้รับความขอบคุณนะครับป้าเจริญคำนะครับที่มา เผยแผ่ความรู้นะครับก็แนะนำการใช้ปุ๋ย ปุ๋ยตัวนี้ประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับสำหรับใครที่เป็นทางเลือกแล้วก็ราคาไม่ได้ สูงเหมือนปุ๋ยทางดินด้วยนะครับเพราะว่าปุ๋ยทางดินเป็นปัจจัยของการตลาดเนาะ อันนี้กระปุกละสามร้อยนะครับกระปุกละสามร้อยก็ใส่ได้หนึ่งไร่นะครับก็ใส่แล้วน้ำยางออกดีเลยนะครับผมลองใส่ดูนะครับ อ่าไม่พูดมากครับเจ็บคอครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้กันอาชูสองนิ้วหน่อยเร็ว สองนิ้วแล้วหันมาสองมือด้วย อ่าขอบคุณมากครับ สาวๆกิฟฟรีก็ใช้ง่ายอย่างนี้ครับให้ชูสองนิ้วก็สองนิ้วครับ ขอบคุณมากครับ